สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม BYD ATTO 3 นะครับคันนี้ใส่เป็นล้อขอบ18 นิ้วนะ ที่สามารถใส่กับตรงรุ่นได้เลยนะครับผม รัดเดอร์ยางนะครับจะเป็นยาง เปลี่ยนสเปคมาแล้วนะครับเป็น 225 50 18 แล้วนะครับคันนี้ ทำการจัดทรงนะครับโหลดด้วย Profender นะครับหน้าหลังอย่างละ1 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันล้อรถก่อนนะครับว่า ประมาณไหน ล้อขอบ 18 กว้าง 8.5 ออฟ 35 นะครับล้อนี้นะครับ สวยมากนะครับกับรถรุ่นนี้โคตรสวยเลย 8.5 ออฟ 35 ก็จะหุบข้างในนะครับตอนนี้สามารถบรรทุกแบบเต็มระบบได้เลยอ่ะ5 คนเนี่ยไม่ติดแน่นอนนะครับหุบขนาดนี้ นี่นะครับ ความสูง ตอนนี้ทำการ โหลดด้วยชุด โชค ของ Profender รุ่นฟิตนะครับ ความสูงนะครับลูกค้าบอกว่าไปติดตั้งโชคมานะครับโหลด1 นิ้วก็เดี๋ยวลองดูว่ากี่นิ้วมือสอด ตอนนี้สามารถสอดนิ้วได้อยู่3 นิ้วครึ่งนะครับ3 นิ้วมือนะครับ ด้านหลังนะครับ ทรงประมาณนี้ ส่วนของด้านหน้านะครับก็เป็นสตั๊ดแบบเดียวเหมือนกันลูกค้าโหลดมา1 นิ้วเหมือนกันนะครับลองดูกี่นิ้วมือ นี่ Profender นะครับชุดนี้ทำให้กับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะ โอ้ ด้านหน้าเหมือนจะสูงกว่านะครับอยู่ประมาณเกือบ4 นิ้วมือนะครับเหมือนด้านหน้าจะสูงกว่านิดนึงนะ นี่นะครับความสูงก็ประมาณนี้ ล้อหน้าไม่ล้นเหมือนกันนะครับหุบเหมือนกัน 8.5 ออฟ 35 นะครับ หุบเหมือนกันข้างในเข้าไปข้างในเหมือนกันนะครับ สีจะเป็นสีขาวแบบ ควันบุหรี่นะสวยอะ หมายถึงสีรถนะ เดี๋ยวตัวล้อเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆทีนะครับแต่ตอนนี้คือแบบโคตรสวยเลยนะครับ ใส่กับล้อ CE28 นะครับตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming นะ เป็นสีเทากัน SL นะครับ SL ก็คือมีการกงการกลึงอะไรพวกนี้ มิติกลึงเขาดีนะครับ นี่นะครับเต็มลำอีกสักรอบเดี๋ยวพาไปดูล้อใกล้ๆนะครับ ไปดูล้อต่อ ต่อที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อลาย CE 28นะครับ SL นะครับ CE 28 SL สีเทากันนะครับ จะมีการกลึง ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็กลึงขอบนอกนะครับ นี่นะครับ กลึงขอบนอกแล้วก็กลึงตรงกลางนี้นะครับ เป็นรุ่น SL นะครับ CE SL ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming งาน BW นะครับล้อเปล่าอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ ดูมันจะเป็น5รู114นะครับ สีล้อคือแบบสวยจัดเลยนะ ก้านจะเป็นก้านแบบมียกมิติหลบเบรกนิดๆนะครับ รัดด้วยยาง Fortune นะครับ ยาง Fortune จะเป็นเบอร์นะครับ เบอร์ยางจะเป็น เดี๋ยวพึ่งนะ ผมหาก่อนนะ225 50 18นะครับ ตัวนี้เป็นยางไทยตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ดอกยางเน้นนิ่มเงียบนะครับ เนื้อยางโคตรดีนะครับ นี่นะครับ ดอกยางเน้นนิ่มเงียบ เนื้อยางโคตรดี แล้วก็โคตรอมนะครับ องศาอมล้อเนี่ย อมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีการดึงนิดๆเพื่อที่จะหลบองศาเข้าไปในซุ้มนะครับ ล้อเปล่า 23,500 นะครับ พร้อมยางเริ่มต้น 30,000 ต้นๆนะครับ ยางมีหลายเบอร์นะครับ ลองดูสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยมากๆเลยนะ ล้อตัวนี้นะ โคตรสวย ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผมก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยนะครับ กล้องแบตหมดนะ โอเค ฝากร้านด้วยนะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือ 094 540 9999 สวัสดีครับ สวยมาก